เขาจะมีให้เลือกที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการซักด้วยนะ อย่างเช่นบอกว่าเราอยากจะซักเสื้อเชิ้ตใช่ไหม แล้วก็ไปซักกับพวกกระโปรง ผ้าชีฟองอะไรมานี้เนี่ย อันนี้เราสามารถซักร่วมกันได้ มันก็จะถามต่อว่ามีคราบน้อยหรือเปล่า เป็นสีอะไรนะครับ แล้วมันจะทำการเลือกโปรแกรม พอกดยืนยันปุ๊บ มันก็จะส่งมาเลือกที่ตัวเครื่องให้ต่อทันทีต่างหาก เกมลองให้นะครับ คลิปนี้เราพาเพื่อนๆทุกคนมาอยู่กับเครื่องซักอบผ้าจากทาง Toshiba นะครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นรุ่น T ยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่นที่มีความพรีเมียม แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่นะครับ รองรับผ้าเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ สิบจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งจุดเด่นของมันเนี่ยก็นอกเหนือจากความสามารถในการที่มันจะสามารถทั้งซักทั้งอบได้แล้วเนี่ยเขาก็ยังมีไปทั้งโหมด Aroma Plus ช่วยเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็ตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังประหยัดไฟ มีเสียงที่เงียบกว่านะครับ แถมยังมีความสามารถของทางด้าน AI Smart ที่จะช่วยทำการตรวจสอบตัวของผ้าที่เราใส่เข้าไป แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อกับตัวแอปพลิเคชันตัว TSmartLife ของทาง Toshiba เขาเองด้วยนะครับ ซึ่งมันจะสามารถทำอะไรได้บ้าง เก่งขนาดไหน อันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทดสอบให้ดูกันเลยครับ โดยจุดเด่นของรุ่น T ยี่สิบห้า ตัวนี้เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยก็คงจะเป็นที่ตัวหน้าจอด้านหน้าตรงนี้นะครับ โดยหน้าจอตรงด้านหน้าตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็จะมีขนาดหน้าจอที่ใหญ่เอ็มอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยคือเราก็เข้าใจว่ามันเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี มีการบอกโหมดต่างๆ สามารถปรับตั้งค่าต่างๆเนี่ยได้ครบถ้วนมากๆจากหน้าจอตรงนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นกราฟิกนะครับผมแล้วก็มีแสงส่องสว่างขึ้นมาจากด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็เลยเหมือนกับเป็นแค่ภาพไม่ได้เคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงได้ด้วย แต่ว่ามันก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนเพื่อที่จะแตะแล้วก็ทำการเลือก detail ซึ่งมันก็ทำให้เราเข้าใจในการตั้งค่าตรงนี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอันนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นความชอบส่วนตัวมากๆเลยนะ ก็คือมันหมุนพวกนี้แล้วมันแบบมีเสียงขึ้นมาด้วย <laughs> เรื่องเล็กๆแต่เราชอบ แล้วก็เครื่องนี้เนี่ยก็ยังมีช่องใส่ผ้ากว้างถึง สามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ใส่ผ้าได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ถังด้านในเนี่ยก็ยังจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติด้วยนะ กว้างถึง ห้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ตอนที่ผ้ามันหมุนเนี่ยมันสามารถที่จะกลับตัวได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าตัวขนาดเครื่องเนี่ยก็ถือว่าใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังสามารถใช้อุปกรณ์มาตรฐานอื่นๆเนี่ยได้ตามเดิมนะครับ โดยตัวเครื่องอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันรองรับการซักเนี่ยอยู่ที่ สิบจุดห้า กิโลกรัมนะ แต่ถ้าว่านำไปอบเนี่ยอันนี้จะลดลงมาหน่อยเหลืออยู่ที่ เจ็ด กิโลกรัมนะครับ โดยกำลังไฟที่เขากินสูงสุดเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะกินไฟคงที่ตลอดเวลานะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการกินแบบขึ้นๆลงๆ ระหว่างการซักไม่เท่ากัน อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะลองนำผ้ามาใส่แล้วก็ทดสอบให้ดูกันนะครับว่าแต่ละโหมดแต่ละแบบตรงนี้เนี่ยมันจะกินไฟมากน้อยขนาดไหน และฟีเจอร์ต่างๆที่เครื่องซักอบผ้าที่ Toshiba T ยี่สิบห้า ตัวนี้มีอยู่เนี่ยก็จะมีทั้ง Ultra Fine Bubble นะครับผม อันนี้จะเป็นพลังฟองน้ำระดับนาโน ตอนฉีดน้ำเข้าถังเนี่ย อันนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่าเครื่องจะมีการทำให้น้ำเป็นฟองเล็กๆ เพื่อให้ตัวน้ำเนี่ยสามารถเข้าไปขจัดสิ่งสกปรกได้ดีขึ้น และตัว The Great Wave จะเป็นการใช้พลังน้ำหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งจะช่วยทำให้ผ้าเนี่ยกลับตัวแล้วก็ขัดถูกันได้ดียิ่งขึ้น สะอาดเหมือนการซักมือเลย ส่วน Great Stream นะครับ อันนี้จะเป็นตัวช่วยยับยั้งแบคทีเรีย ตัวเครื่องจะทำการสร้างไอน้ำระหว่างที่เราแช่ผ้าเอาไว้นะครับ ความร้อนตรงนี้เนี่ยมันก็จะช่วยฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ได้ความสะอาดที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วก็ตัวของ Aroma Plus นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ตอนที่เราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเข้าไปเนี่ย ตัวผ้าเนี่ยมันก็จะหอมมากขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่ได้ยาวนานกว่าเดิม ซึ่งเทคนิคของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มเวลาทำการแช่ผ้าให้มันนานขึ้นนะครับ ส่วนโหมด Color Alive อันนี้นะครับทำให้ผ้าเนี่ยมีสีสันสดใสได้ยาวนานขึ้นกว่าเดิม ลดปัญหาผ้าสีตก ซึ่งตรงนี้ก็คือจะไม่ใช้ความร้อนในการซักเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของถังเองเนี่ยอันนี้ก็จะมีโหมด Hygiene Care นะครับ ซึ่งจะเป็นโหมดทำความสะอาดถังนะ โดยตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำน้ำให้ร้อนนะครับ เพื่อป้องกันแบคทีเรียตรงบริเวณขอบยางนะครับ แล้วก็ทำการสะบัดสิ่งสกปรกออกจากถังให้มากที่สุด ฟีเจอร์แล้วก็สเปคของเจ้าตัว T ยี่สิบห้า เนี่ย อันนี้ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆน่าจะอยากรู้กันแล้วว่าสุดท้ายเนี่ยการใช้งานมันจริงมันจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบให้ดูกันเลยครับ โดยการทดสอบเนี่ยอันนี้เราจะลองซักผ้าหลาย ๆ แบบให้ดูกันนะครับว่ามันมีผลออกมาเป็นยังไงบ้าง โดยที่เราจะทดสอบทั้งเรื่องของแต่ละโหมดเนี่ยอันนี้มันจะมีการกินไฟมากน้อยขนาดไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเพิ่มเติมอีกก็คือจะเป็นเรื่องของเสียงว่ามันดังขนาดไหน รวมถึงตัวเครื่องเนี่ยมีความสั่นมากเพียงใดนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสะอาดแล้วก็เรื่องกลิ่นหอมนะครับผมอันนี้เนี่ยด้วยความที่เขามีโหมด Aroma Plus เนาะอันนี้ก็ อาจจะส่งกลิ่นไป ในหน้าจอของเพื่อนๆไม่ได้เดี๋ยวผมจะขอเป็นตัวแทนลองดมให้ดูแล้วกันว่ามันจะออกมากลิ่นเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็อันสุดท้ายเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไอ้เจ้าโหมด เอ ไอ ที่เขาบอกว่ามีเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ ผลที่ได้จากการซักเนี่ยอันนี้ก็คือสามารถซักได้สะอาดนะครับแล้วก็พวกชุดธรรมดาเนี่ยเสื้อยืดผ้าฝ้ายหรือแม้แต่ผ้าห่มกำมะหยี่ผืนใหญ่เนี่ยก็ซักอบได้แห้งสนิทตรงนี้ก็แอบประทับใจอยู่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราจะได้ยินมาเนาะว่าถ้าเป็นเครื่องซักอบแห้งเนี่ยมันจะอบได้ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่นักแต่ว่า Toshiba T ยี่สิบห้า เครื่องนี้เนี่ยจะอบได้เรียกว่าแห้งมากๆเลยนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเกิดจากการที่เรามีการใส่ปริมาณของผ้าเนี่ยเข้าไปพอดีกับตัวของเครื่องด้วยนะครับโดยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยสเปคของเครื่องซักอบเนี่ยน้ำหนักของผ้าที่ซักได้เนี่ยอันนี้จะรองรับที่มากกว่าน้ำหนักของผ้าที่อบได้นะครับโดยตรงนี้เนี่ยก็เคยมีคนบอกว่าปัญหาที่อบผ้าไม่ค่อยแห้งเนี่ยก็คือตอนที่ซักเนี่ยก็คือจะใส่ผ้าเนี่ยเข้าไปเต็มความจุน้ำหนักผ้าที่ซักได้แต่ว่ามันจะเกินน้ำหนักที่อบได้ไงครับเวลามันอบออกมาเนี่ยผ้ามันก็เลยจะยังค่อนข้างชื้นๆอยู่ ส่วนอื่นๆที่ก็น่ารู้นิดนึงละกันก็อย่างตัวของผ้าห่มกำมะหยี่เนี่ยอันนี้มันก็แอบดูไม่ค่อยฟูนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็น่าจะเกิดจากขนาดของผ้าห่มที่ไม่เหมาะกับขนาดถังซักเนี่ยแหละนะครับมันก็เลยไม่มีพื้นที่ให้ตัวของผ้าห่มเนี่ยมันพองฟูขึ้นมาได้ กับพวกของกางเกงหรือว่ากางเกงยีนส์เนี่ยตรงนี้หลังจากอบออกมาจากถังแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามีรอยยับที่ค่อนข้างมากนะครับหรือแม้แต่เสื้อยืดเนี่ยก็ดูจะมีรอยยับอยู่เหมือนกันตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องศึกษาแล้วก็ตั้งค่าซักให้ตรงกับชนิดของผ้านั้นๆให้มากที่สุดด้วยนะครับ ส่วนการทดสอบซักแล้วก็อบทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับในกรณีที่เราไม่สะดวกเอาผ้าออกจากถังในทันทีเนี่ยหรือว่าถ้าอยากจะซักทิ้งเอาไว้คือตัวเครื่องจะมีโหมดลดกลิ่นอับนะครับก็คือหลังจากซักเสร็จแล้วเนี่ยก็คือจะมีแจ้งเตือนในแอปสามารถเข้าไปเลือกเวลาได้ว่าจะเอาผ้าออกได้ภายในกี่ชั่วโมงนะครับเลือกได้เป็นตั้งแต่ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่กลับเนี่ยอันนี้เราก็สามารถเลือกที่จะเลื่อนต่อไปได้อีกพอตอนเช้าเนี่ยก็กลับมาเอาผ้าออกนะครับผลที่ได้เนี่ยก็คือยังแห้งสนิทแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับเลยนะครับหรือในตัวแอปเองเนี่ยอันนี้เขาก็จะมีให้ตั้งค่าได้นะครับว่าเราอยากที่จะให้ผ้าเนี่ยมันซักเสร็จตอนกี่โมง ใช้คำว่าเสร็จนะไม่ใช่เวลาที่เริ่มซักอันนี้มันก็จะได้คำนวณมาให้เลยนะว่าโอเค เออเรากลับบ้านมาถึงตอนสามทุ่มมันจะซักเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลแล้วว่าเราจะต้องทิ้งผ้าเนี่ยเอาไว้ในเครื่องหรือเปล่า เสียงการทำงานของเครื่องเนี่ยอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เดซิเบลนะครับถ้าตั้งเอาไว้นอกบ้านเนี่ยอันนี้ก็คือไม่ได้ยินเสียงเลย แต่ถ้าต้องตั้งในบ้านเอาไว้ในห้องเนี่ยอันนี้ก็จะได้อารมณ์เสียงฝนตกเบาๆนะครับคือไม่ได้ดังจนน่ารำคาญ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับฝาบนแล้วเนี่ยอันนี้ก็จะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ส่วนการสั่นเนี่ยเราลองเอาแก้วน้ำไปตั้งดูตอนที่มันปั่นหมาดนะครับถ้าเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้วเนี่ยถือว่าสั่นน้อยมากเลยนะครับ แต่ก็ดูจะมากกว่าเครื่องฝาบนเพราะว่าด้วยรอบการปั่นที่แตกต่างกันด้วยนะครับแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยอันนี้บอกไว้นิดนึงละกันที่บอกว่าความดังหรือว่าการสั่นเนี่ยที่ไม่ได้แตกต่างจากเครื่องซักผ้าฝาบนเนี่ยอันนี้เราเทียบกับเครื่องซักผ้าเครื่องที่ค่อนข้างใหม่นะอายุอานามไม่ถึงห้าปีด้วยนะครับซึ่งถ้าว่าใครมีเครื่องซักผ้าเครื่องเก่าๆอยู่เนี่ยทั้งเรื่องของเสียงแล้วก็เรื่องของการสั่นเนี่ยบอกเลยว่ามันก็จะดังมากๆกว่าตัวนี้เยอะนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้ไฟเนี่ยอันนี้เรามาดูกันสักนิดนึงก่อนละกันก็คือ เราได้ลองทั้งซักธรรมดาไม่รวมอบเนาะแล้วก็เป็นการซักอบนะครับซึ่งก็จะเห็นได้เลยว่าถ้าเกิดว่าการซักทั่วไปธรรมดาธรรมดาเนี่ยอันนี้คือกินไฟน้อยมากๆนะครับถ้าเป็นการซักด่วน สิบสอง นาทีเนี่ยอันนี้ใช้ไฟแค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง หน่วยเองนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยคือใช้น้อยมากๆซึ่งการซักแบบนี้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับการใช้กับพวกผ้าที่มันบางๆชุดทั่วไปที่ไม่ได้สกปรกเยอะๆอะเนาะแต่ถ้าว่าเป็นการซักที่จริงจังขึ้นมาหน่อยอันนี้อย่างตัวซักผสมเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกห้า หน่วยนะครับ ซึ่งก็จะใช้น้ำเยอะขึ้นมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการอบเข้าไปด้วยเนี่ย อันนี้ก็จะเห็นได้เลยว่า คือมันก็จะกินเข้าไปหน่วยกว่าๆกันไปเลยเนาะ ถ้าตีเป็นค่าไฟแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดถึงสิบ บาทนะครับ แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจะอยู่ที่เรื่องของการใช้น้ำนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีการใช้น้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเนี่ยเป็นเท่าตัวจากการซักอบอะนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่เรื่องของประเภทของผ้าที่เราใส่เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ตัวระบบของตัวเครื่องซักผ้าเองเนี่ยก็จะมีเป็น เอ ไอ มาช่วยคำนวณอะเนาะ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยได้ใช้เป็นตัวของ AI Smart ที่จะเป็นเหมือน preset ควบคุมในการคำนวณการใช้น้ำแล้วก็ใช้ไฟในแต่ละโหมดตรงนี้นะครับ เพราะว่าจากการเลือกโหมดเดียวกันเนี่ยอันนี้จะสังเกตได้ว่ามีการใช้น้ำใช้ไฟที่แตกต่างกันนะครับ แต่ยังไงก็ต้องกดเลือกโหมดซักผ้าก่อนด้วยนะครับ เพราะว่าคือแม้ว่ามันจะเป็น เอ ไอ เนี่ยแต่ว่าตัวเครื่องก็จะยังไม่ได้สามารถตรวจจับเอาแบบใส่ผ้าเข้าไปได้แล้วเนี่ยอันนี้มันก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าจะต้องใช้โหมดอะไรได้ด้วยตัวเองขนาดนั้นเนี่ยนะครับ ก็อันนี้เราลองทดสอบไปทั้งหมดประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เราอาจจะยังทดสอบให้แบบไม่ได้เต็มที่เนี่ยก็คือมันจะมีตัวโหมดอย่าง Color Alive ตัวนี้อยู่นะที่จะเป็นโหมดช่วยรักษาสีผ้าใช่ไหมแต่ว่าคือก็ยังไม่ได้ใช้แล้วก็ซักบ่อยขนาดนั้นนะอันนี้อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับผมส่วนตัว Hygiene Care นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นโหมดล้างถังซักนะซึ่งเราก็สามารถปรับโหมดไปใช้ตัว Drum Clean ตัวนี้ได้โดยวิธีการทำความสะอาดเนี่ยอันนี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับผมก็แค่ปรับมาเป็นโหมดนี้เราก็กด Start เนาะโดยที่ผลที่ได้ออกมาครับตัวถังก็อย่างที่เห็นเลยเนาะจากตอนแรกเนี่ยตรงขอบขอบถังเนี่ยมันก็จะมีเป็นพวกขุยผ้าหรืออะไรต่างๆอยู่แต่ว่าอันนี้ก็โดนล้างออกไปเกือบหมดแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครเคยใช้เครื่องซักผ้าฝาหน้าแบบนี้มาก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าถ้าเกิดว่าใช้งานเสร็จปั๊บเนี่ยก็ต้องมีการเช็ดทำความสะอาดที่ขอบๆแบบนี้ด้วยนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าตัวแอปสามารถทำอะไรได้บ้าง ซึ่งแน่นอนว่าในเรื่องการเลือกโหมดการตั้งเวลาต่างๆเนี่ยอันนี้มันก็สามารถที่จะทำได้ผ่านแอปเลยนะครับผมถ้าบ้านไหนเนี่ยมีการใช้เป็นมิเตอร์ ที โอ ยู ที่แบบว่าใช้ไฟตอนกลางคืนถูก อยากจะเอาเครื่องซักผ้าแบบนี้ตั้งเวลาไปทำงานตอนกลางคืน และตอนเช้าก็ค่อยตื่นมาตากทีเดียวเก็บทีเดียวอย่างนี้เนี่ยอันนี้ก็ทำได้นะครับส่วนว่าตัวเครื่องเนี่ยถ้าเกิดว่ากรณีเจอเอ่อความผิดปกติต่างๆนะครับอันนี้เนี่ยมันก็จะมีการแจ้งเตือนมายังมือถือของเราด้วย โดยในตัวแอปนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้ามาเนี่ยนอกเหนือจากตัวสถานะของเครื่องซักผ้าที่เราจะรู้แล้วเนี่ยอันนี้คือมันจะมีการบอกด้วยนะว่าแต่ละโหมดเนี่ยอันนี้มีการใช้ไฟมากน้อยขนาดไหนใช้น้ำมากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่งเราสามารถที่จะเลือกแล้วก็ตั้งค่าเพิ่มเติมได้รวมถึงถ้าเกิดว่าเราอยากจะตั้งค่าให้เป็นแบบที่เราต้องการเองเนี่ยอันนี้ก็สามารถปรับแต่งเป็นโหมดของเราเองขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็โปรแกรมการซักเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะในหน้าจอด้วยนะ คือทาง Toshiba เขามีการทำให้สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมการซักเพิ่มเติมได้อีกต่างหาก รวมถึงเราสามารถที่จะเข้าไปดูอันนี้ฮะ อันนี้ผมชอบที่สุดแล้วก็คือดูการใช้พลังงาน การใช้น้ำผ่านตัวหน้าจอได้ด้วย ตรงนี้เนี่ยน่าจะเหมาะมากสำหรับใครต้องการจะควบคุมเรื่องการใช้พลังงานนะครับ รวมถึงการใช้น้ำเนี่ยคือจริงๆในบ้านเราอาจจะไม่มีปัญหาเท่าไหร่ แต่ว่าคือในพื้นที่ที่อาจจะแบบมีน้ำจำกัด หรือว่าจะเป็นในบางประเทศเนี้ยจริงๆเรื่องน้ำเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าน้ำเขาจะไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เจ๋งดีมากๆ แล้วแต่ในกรณีที่คุณไม่รู้ว่าเสื้อผ้าแบบที่เรากำลังใช้งานอยู่เนี่ย อันเนี้ยมันควรต้องเลือกเป็นโหมดไหนถึงจะเหมาะสมนะครับ เขาจะมีให้เลือกที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการซักด้วยนะ อย่างเช่นบอกว่าเราอยากจะซักเสื้อเชิ้ตใช่ไหม แล้วก็ไปซักกับพวกกระโปรง ผ้าชีฟองอะไรมานี้เนี่ย อันนี้เราสามารถซักร่วมกันได้ มันก็จะถามต่อว่ามีคราบน้อยหรือเปล่า เป็นสีอะไรนะครับ แล้วมันจะทำการเลือกโปรแกรม พอกดยืนยันปุ๊บ มันก็จะส่งมาเลือกที่ตัวเครื่องให้ต่อทันทีต่างหาก อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับใครที่แบบอาจจะยังไม่ค่อยชินกับการที่จะเลือกเสื้อผ้าว่า เอ๊ะ เราควรจะต้องเลือกโหมดไหนในการซักแบบใดครับ อันนี้จะสบายมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์หลักๆของการมีแอปเลยเนี่ย มันก็ประกอบไปด้วย สาม อย่างด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือจะเป็นเรื่องของการเลือกโหมด อันนี้เราก็จะเข้าใจในการซักผ้าโปรแกรมต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แล้วก็อันที่สอง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรู้สถานะ รู้การใช้ไฟใช้น้ำนะครับ ก็สามารถติดตามได้แบบละเอียดละเอียด แล้วก็เรื่องที่สาม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเวลา เราสามารถตั้งเวลาได้ฉลาดขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆครับ ต่อมาเป็นข้อควรรู้เกี่ยวกับการใช้งานเจ้าเครื่องซักอบผ้า Toshiba T ยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของกลิ่นนะครับ คือเรารู้สึกว่ากลิ่นน้ำหอมน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยมันจะแอบจางๆนิดนึงนะครับ แต่อันนี้คือเราก็เจอว่ามันอาจจะเกิดจากการที่ตัวเครื่องเนี่ยเขาตั้งมาเป็นระบบเติมน้ำยาแบบอัตโนมัติเนาะ ทั้งตัวของน้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ไอตอนที่เรารู้สึกว่ากลิ่นมันจางๆเนี่ย อันนี้มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าค่าตั้งต้นนะครับผม ตัวน้ำยาเนี่ยมันจะตั้งมาว่าเป็นระดับปกติที่ระดับสอง แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยจะอยู่ที่ระดับสามนะครับ มันก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันน้อยไปหน่อยหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครซักแล้วรู้สึกว่ากลิ่นมันยังอ่อนไปเนี่ย หรือว่ากลัวจะไม่สะอาด เราสามารถเพิ่มระดับตรงนี้เนี่ยได้ทั้งหมดสี่ระดับนะ ก็สามารถตั้งค่าจากที่ตัวหน้าเครื่อง หรือว่าจะตั้งค่าผ่านตัวแอปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็เรื่องที่สองเนี่ย อันนี้จะเป็นข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็คือจะเป็นเรื่องของการใส่น้ำยานะครับ โดยในช่องใส่น้ำยาตรงด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เขาจะมีเป็นช่องใส่น้ำยาซักผ้าอยู่ในช่องซ้ายตรงนี้ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มที่ช่องขวานะครับ ซึ่งตัวเครื่องเนี่ยจะทำการคำนวณจากประเภทผ้าแล้วก็น้ำหนัก จากนั้นก็จะใส่ตัวน้ำยาเนี่ยให้อัตโนมัติ แต่ในกรณีที่เราอยากจะใส่เป็นผงซักฟอก หรือว่ากำหนดปริมาณน้ำยาเอง หรือว่าบางบ้านเนี่ยอาจจะมีคนชอบกลิ่นของน้ำยาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถปิดการเติมน้ำยาอัตโนมัติ แล้วก็ใส่ได้ที่ช่องด้านบนที่เขียนว่า Single Dose ตรงนี้ได้เลยนะครับ เพิ่มเติมเรื่องการใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดว่าไฟตกหรือว่าไฟดับ ตรงนี้เครื่องก็จะกลับมาทำงานต่ออัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าดับนานๆไม่รู้ว่าไฟจะมาเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมีประตูฉุกเฉินด้านล่าง เราสามารถเปิดแล้วก็ปล่อยน้ำออกจากถังได้ในกรณีที่ไม่อยากแช่ทิ้งไว้อะนะ และยังมีตัวกรองเศษผ้าตรงนี้ก็ถอดมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าตั้งเครื่องไว้ในบ้านเนี่ยก็ระวังหน่อยละกัน หาอะไรมาลองด้วย เพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะโดนปล่อยออกมา เดี๋ยวจะเป็นงานใหญ่ได้นะครับ สรุปนะครับผมก็สำหรับเจ้าตัวเครื่องซักอบของทาง Toshiba รุ่น T ยี่สิบห้า เครื่องนี้เนี่ยก็น่าจะมีจุดเด่นคือนอกเหนือจากเรื่องของซักผ้าที่สะอาดในเครื่องซักผ้าก็ควรจะสะอาดอยู่แล้วนะ เอ่อก็คงจะเป็นที่เรื่องของการอบนะครับผมว่ามันสามารถจะอบออกมาได้แห้งสนิทเลย อันนี้เนี่ยเราลองซักอยู่หลายรอบก็ยังเจอว่าเมื่อไหร่ที่อบจนแห้งเนี่ยอันนี้ก็สามารถแห้งสนิทไปนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะแตกต่างจากเครื่องซักอบหลายๆเครื่องที่หลายๆคนก็มักจะเจอปัญหาว่ามันแห้งไม่จริงต้องเอาไปตากต่อนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยหลายอันเอามาก็เนี่ยแห้งสนิทดี ส่วนเรื่องของผ้าเนี่ยอันนี้คือก็ต้องระวังเรื่องของการตั้งค่าดีๆนะครับ ถ้าตั้งค่าผิดเนี่ยอันนี้ก็จะทำให้ผ้ามันมีอาการยับเยอะหน่อยนะครับ รวมถึงตัวของ Aroma Plus ด้วยเนี่ยอันนี้ก็ควรต้องใช้งานให้เป็นด้วยนะ เพราะเดี๋ยวว่าตั้งค่าไม่เป็นเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมกลิ่นมันไม่ค่อยหอมหรือเปล่า ซึ่งพอเราเปลี่ยนการตั้งค่ามาเนี่ยอันนี้ก็ทำให้กลิ่นมันฟูขึ้นมากว่าเดิมเยอะมากนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยคือเจ้าตัวนี้ก็น่าจะมีจุดเด่นที่เรื่องของตัวเครื่องมันเองเนี่ยจะมีเสียงที่ค่อนข้างที่จะเบานะครับ แล้วก็ตัวเครื่องไม่ได้สั่นนะครับ รวมถึงการกินไฟเนี่ยอันนี้ซักหนึ่งรอบเนี่ยก็เรียกว่ากินไฟน้อยมาก แม้ว่าเราจะทำการอบผ้าด้วยก็ตามทีนะ เครื่องซักผ้าเครื่องนี้ก็น่าที่จะเหมาะดีนะครับสำหรับใครที่อยู่คอนโดมีพื้นที่บริเวณระเบียงในการตั้งเครื่องซักผ้าเนี่ยแบบจำกัดจำกัดหน่อยนะครับ ก็รวมสองเครื่องไปอยู่ในเครื่องเดียวกันไปเลย โดยตัวเครื่องเนี่ยอันนี้จะมีการรับประกันอยู่ที่ สอง ปีนะครับ แต่ตัวมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์อินเวอร์เตอร์เนี่ยอันนี้จะรับประกันยาวนานสูงสุดอยู่ที่ สิบ ปีกันไปเลยเนาะ โดยชื่อชั้นของทาง Toshiba กับเรื่องของเครื่องซักผ้าเนี่ยอันนี้เขาก็มีชื่อเสียงที่ดีมาอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าในช่วง สองถึงห้า ปีที่ผ่านมา อันนี้มีใครเคยใช้ตัว Toshiba มาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันเพิ่มเติมได้นะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับใครที่กำลังตัดสินใจซื้อเครื่องซักผ้าของทาง Toshiba ตัวนี้อยู่นะ แล้วก็ยังไงครั้งหน้าเราจะมีตัวไหนมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันต่อเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe รอติดตามชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ